นะครับ เราได้นัดลูกค้า Jazz จี เค นะครับ มาใส่ท่อเจ้า เอช เค เอส ใบนี้ นี่ เป็นปลายคาร์บอนนะครับ นี่เดี๋ยวเรามา รอติดตั้งกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดคิดอย่างเงี้ยครับ ติดตั้งง่าย แป๊บเดียวครับ อุปกรณ์ ทั่วไปก็จะมีแรมนะครับ ขึ้นไว้ให้ท้ายรถสูงนิดนึง ส่วนจุดอื่นก็ เราก็ขันน็อตอะไรถึงก็จบแล้ว เพราะว่ามันตรงรุ่น นี่เจ้าท่อ เอช เค เอส นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรารอเราก็เอารถขึ้นแรมก่อนเลยนะครับ ค่อยๆถอยมาเลยครับ นิดนึง อีกนิดนึง อีก อีก อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง อีก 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 อ๋อ โอเค นะครับ ยังเดิมๆ เริ่มจัดทรงครับ เทียบกันแล้วนะครับ
ข้างหลังก็ไม่ได้สวยธรรมดา
นี่
เทียบให้ดูเลยว่าสวยป่ะ
ตรงรุ่นนี่ติดตั้งง่ายครับ
ใช่ป่ะเทียบให้ดูเลยว่าสวยไหม
ตรงรุ่น ขันน็อตอย่างเดียวเนี่ยถอด
เอสเค เอส
ถอดใส่แป๊บเดียว เพราะว่าไอ้ตรงดังนั้นก็มีรูน็อตมาให้
แต่ผมอยากแต่งไอ้นี่นะแต่งไอ้แต่งมังงะ ฟูกูเอ็นวัน
แล้ววันไหนมันนี่ไปกับเฮียอะมันถามว่าทำไมรถกัดอะ ทำไมมันเขียนคำว่าฟิตไม่เขียนคำว่าแจ๊ดเออฟิตไม่เขียนคำว่าแจ๊ด
ปิดปิด เด็กนอกไง
เฮียบอกว่าอ๋อ ดู
ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเฮียลองฟังเสียงข้างนอกนะ
ตรงรุ่นนี้ขันน็อตอย่างเดียวเลย
โอ้โหแม่งยังเล้าอ่ะ
ฮึมฮึมเลย เร่งๆหน่อยครับ
เร่งหน่อยเลยครับ
กดเลยอย่างเงี้ย <laughs> อะไรนะเจ้าของรถ
ไหน
เจ้าของรถยิ้ม
ยิ้มนะ เจ้าของรถยิ้ม
โอ้
<laughs> เบิ้ลเบิ้ลแรงหน่อย
เร่งยาวหน่อยครับ
โอ้มีเสียง backfire เล็กๆ
ว่ามีเสียง backfire ด้วยเมื่อกี้นี้
เสร็จเรียบร้อย
โอเคครับ แล้วก็อันนี้กัดเดี๋ยวเก็บของเราก่อน
<laughs>
เหลาเนี่ย
happy ไหมครับ happy ไหมครับ
มาเคลียร์มาเคลียร์ท้ายนี่แล้วเราจะได้เก็บ
เหลาไง
HKS Carbon นะครับ
เคลียร์เสื้อผ้ามึง โหเมื่อกี้มีเสียง backfire ด้วย
เอ๊ะ
ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน ตรงมา หักหมดเลย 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 หักหมดเลย
พี่ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
ถ้าเดี๋ยวยังไงมีอะไรเดี๋ยวผมติดต่อไปอีกที
ได้เลย ฮะ
ได้เติมเลยใช่ไหม
<laughs>